สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
เจรัตช่างเด่นครับชายน้อยรถเกี่ยว
ค่ะ
อยู่กับ
อยู่กับไอ้ช่องไม้
ไอ้ท่องไม้คือว่านั่นน่ะ
บ้านนันหินลาดตำบลโนนสะอาดบ้านหินตลาดตำบลโนนสะอาด
บ้านหินลาดบ่ มื้อนี้เฮามาเฮามาเฮ็ดหยังเจ้มื้อนี้
อำเภอศรีบุญเรืองมาประเมินเฮ็ดช่วงล่างรถเกี่ยวดีซีเก้าห้า
รถเรามันเป็นอิหยังเราคือได้ได้เฮ็ด
ช่วงล่างแบะ
ช่วงล่างแบะแล้วก็เฮ็ดให้แท็กแท็กหลุดแท็กตก
ตก แมน
ซื้อมาได้จักปีแล้วครับรถนี่
ซื้อมาปีที่แล้วจะเป็นรถไมอูรถบิวมา
โอ
รถบิ้ว
รถบิวมาแล้วก็เกี่ยวดีบ่ปีที่แล้วนะ
จ้ะ รอดลมรอดตาย จู
แท็กเนี่ย
จ้ะปัญหาแท็ก
เอาเอาขึ้นดูขนาดบ่
จ้ะเกือบทุกมื้อจ้ะ
แสดงว่าช่วงล่างมีปัญหาแฮงเนาะ
จ้ะ
บัดนี้ให้ทางอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ มาเบิ่ง ว่าสิ ใช้งบประมาณเท่าใดในการ เฮ็ดใหม่ เนาะช่างเด่น
ครับ
ช่างเด่นประเมินไว้เท่าใดครับช่วงล่างนี่
มันก็แล้วแต่นักเบานะมันก็อยู่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สองหมื่นถึงสี่หมื่นอ่ะ
ของ
ของเก้าห้า
เก้าห้านะครับ
ครับ ก็คือลูกกิ้งทั้งหมดนะมันมันบอกบ่ได้บอกเป็นตัวเลขเลยบ่ได้นะครับ
กับ ปัญหาหลักๆของเก้าห้านี่ก็สิเป็นไอ้พวกบูชมันโลพวกช่วงล่างเนาะ
ครับกับอายุการใช้งานมันหล้นเนี่ยแต่แบบเฮาเฮ็ดไปนี่มันก็คุ้มได้อยู่สามปี
อืมก็น่าสิคุ้มอยู่
สองปีถึงสามปีสามปี ครับสามปีถ้าถ้า
แล้วก็ไอ้ทองใหม่นี่ก็เจอปัญหาในการเกี่ยวอีกเด้เนาะอ้ายเนาะ ปัญหาการเกี่ยวมันเป็นจั่งใดครับมันเกี่ยวบ่ดี เข้าเหี่ยเข้าหล่นเข้าอิหยัง เป็นนำเรามือใหม่บ่
ซื้อไม่จ้ะซื้อจ้ะซื้อสุรชัย
คิดหนักเลยบ่ครับปีที่แล้วนะ
โอ้ทั้งเกี่ยวทั้งซ่อมแล้ว
<laughs>
<laughs> คนยังบ่เป็นบัดนี้
เคยเป็นช่างบ่ครับนี่
บ่ว่าบ่เป็นช่างแล้วครับ
เป็นช่างก็ได้เป็นปีกายนี่ล่ะติ
แม่นครับ อยู่นำกันอีกปีสองปีก็สิเป็นช่างแล้วแหล้ว
<laughs> นี่ครับผู้ผู้ใดอยากเป็นช่างนี่ต้องออกรถเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับก็ ไอ้สุรชัยนี่ก็ เฮ็ด เฮ็ดชุดเกี่ยวข้องไปนำเลยเนาะ เอาให้จบเนาะปีนี้ ช่างเด่นคิดว่า จักหมื่นทั้งหมดทั้ง
ถ้ามันรวมมันก็ตกประมาณเจ็ดแปดหมื่นนี่ล่ะ
เจ็ดแปดหมื่นเนาะเฮ็ดทั้งเฮ็ดช่วงล่างทั้งเฮ็ดชุดเกี่ยวข้องเนาะ
เพราะว่ามัน เพราะว่ากับเฮ็ดไปตามรายการอะไรเนาะกับเนื้องาน
สิได้เงินคืนบ่ครับเฮ็ดมาแล้ว
โอ้มันก็ได้แล้วเนาะบ่ได้ก็จักสิ
ถ้าบ่ได้ให้ไปเสือดข้อใส่หน่อย
เออ
ฮะ
อ่า
มันก็ได้แล้วเนาะ
นี่ครับมื้อนี้ ก็มา รถก็คือมันยังใหม่ๆเนาะ
ไม่สีสีเฮ็ดใหม่คือ
โอ้เฮ็ดสีใหม่เนาะ เก้าห้าครับ นี่ก็เป็น เป็นวิธีการประเมินงานของทางอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยาก อยากเอารถเข้ามาให้ทางอู่เฮ็ดเนาะช่างเด่นก็ เราก็สิไปเบิ่งจั่งซี้ซะก่อนเนาะ
ถ้ามันเป็นแบบอาการบ่มั่นใจก็คือต้องได้ไปคุยกันก่อนครับว่าราคามันอยู่ประมาณช่วงใดแล้วก็ไปเบิ่งสภาพรถนำ
แต่ว่าราคานี่ที่เรา
มันมันมันสำคัญนำสภาพรถนี่แหละ <laughs> แม่นครับ
เราก็อยากเห็นตัวรถนำเนาะ
เพราะว่าไอ้แต่ละคันมันโทรมบ่เท่ากันเดะ
แต่ว่าราคาส่ำนี้มัน มันบ่แม่นส่ำนี้เดะ ที่เราเว้าไป เรา เรากะไว้ซื่อ เพราะว่าเราสิเฮ็ดตามอะไหล่ที่เราเปลี่ยนออกมาจริงนั่นนะ
ก็ไว้ ครับเพราะว่าอะไรสิบ่บ่เมานะว่าเออช่วงล่างรับมา
ครับ
สามหมื่นห้าพัน คือจบ
ก็คือเราถอดออกมาก่อนเนาะช่างเด่นเนาะ
ถอดออกมาก่อนอืม
ถ้าลูกรันเลอร์ลูกใดบ่ทันได้ มันบ่พอเปลี่ยนมันพอใช้ได้อยู่เราก็สิใส่ไป
ถ้าถ้าลูกรุ่นเลอใช้ได้ก็ใช้
อืม เราก็บ่ได้คิดเงินในตัวนั้น
ก็คือคำนวณว่ามันได้ถึงสองปีสามปีผมก็บ่เปลี่ยน
แม่นบ่ อืม เราก็สิบ่ได้คิดเงินในจุดนั้นเนาะ
เออ มันแม่นครับเพราะว่าเฮ็ดช่วงล่างนี่มันมันมันต้องได้สองปีขึ้น
อืม ถ้าเกิดถอดออกมานี่ลูกรันเลอร์นี่บ่ได้เปลี่ยนจักลูกเลยนี่เราก็บ่ได้คิดเงิน เพราะว่าเรา
ก็คิดกับมันกับพวกซีลฮอต้องได้แกะเช็คลูกปืนแล้วก็ตัวพวกบ่าลูกปืนของรูเลอร์เนาะมัน
เออ เราเราก็ เราเราก็คิดในส่วนที่เราเฮ็ดนั่นล่ะ
ครับแม่น
แล้วก็พวกบูชมอนโลหยังที่เราสิไปคิด อั่น ตัวที่เราเฮ็ดเนาะ
ครับ แม่นครับพวก
อันใดที่เราบ่ได้เฮ็ดเราก็บ่คิดแม่นบ่
แม่นครับตัวใดที่เราบ่ได้เปลี่ยนฮะอะไรบ่ได้เปลี่ยนเราก็บ่ได้คิด
อืม เอออะไหล่บ่ได้เปลี่ยน แต่ว่าพวกค่าแรงเราก็ เราก็คิดอยู่ดอก
ก็คิดครับค่าแรงมันก็มี
บ่เราบ่คิดค่าแรงเราสิไปอยู่ได้บ่ติ
<laughs> แม่นครับ
อืม ก็เรา เราสิโทรบอกตลอดเนาะว่าเราเปลี่ยนตัวใดตัวใดแหน่
ครับนอกนอกจากว่ามันมันนอกเหนือจากที่ว่าเราคุยกันของมื้อนี้เนี่ย
ครับ
แบบสมมุติว่าผมเอาไปนี่มันมีขามันมันโลบางสุดที่มันราคาหนักๆเนี่ยมันมันต้องได้เปลี่ยนผมก็ต้องได้คุยโทรมาแจ้งลูกค้าก่อนว่ามันต้องได้เปลี่ยนนะราคามันจะเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ผมก็ต้องได้บอกเพราะว่าถ้าถ้า
เพราะว่าราคามันสิเพิ่มจากที่เราเว้า
ครับถ้า
เว้าเว้ากันแล้ว
ถ้ามันซ่อมบ่ได้แล้วนะคือคือขามันโลมันซ่อมบ่ได้แล้ว
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดราคาเราเฮ็ดรวมรวมแล้วมันยังบ่ถึงสี่หมื่นนี่ เรา เราก็ เราก็สิบอกคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
มันบ่ถึงก็คือบ่ถึง
ครับแม่น
อืม
มันก็มานำบิลนั่นแหละ
ครับ
แต่ส่วนมากรถเกี่ยว <laughs> มันมันบ่แม่น
มันมี มันมีสิเกิน <laughs>
มันมีแต่เกิน เออ
เพราะว่าถอดออกมาแล้วมันสิเห็นโลด
เกินก็เกินบ่หลายดอกเกินก็เกินเอ่อสมมุติประเมินว่าอยู่ตอนนี้ประเมินว่าอยู่
ครับ
เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสามพัน เนาะมันก็เกินมันก็อยู่อาจจะอยู่ประมาณแปดแค่นี้ล่ะ
เรา เรา
คือคือคือแค่เห็นแค่ในจุดอ่าของที่คุยกันนะแต่บางครั้งเนี่ยลูกค้าโทรไปสั่งเฮ็ดตัวนั้นเพิ่มหน่อยเด้อตัวนี้เพิ่มหน่อยราคามันก็สูงขึ้นเด้
ครับ เออ มันก็ธรรมดาเนาะ
เออ ถ้ามันก็ธรรมดาครับแต่ส่วนมากจะเจอลูกเอ่อคุยกันแบบมื้อนี้คุยกันส่ำนี้แล้วสักพักนึงลูกค้าโทรไปแจ้งเพิ่มจุดขึ้นมาราคามันก็ดีดขึ้น
อืม อยาก อยากเพิ่มอีกอันนี้นำจักหน่อยนะ
อันใดเออ
เนาะ ก็มันก็เพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
นี่ครับการเฮ็ดงานของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ของช่างเด่นก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ
ครับ
ก็เอาง่ายๆซื้อตรงๆกันไปเลยเนาะ
ครับ
ช่างเด่น
มันก็จั่งสบายใจทั้งสองฝ่ายเด้
ครับ
อืม
เราก็ต้องให้ให้เจ้าของรถเพิ่นรู้นำ
ครับเฮาเปลี่ยนไปนี่ดีนึงในเวลาสิใส่อะไรเนี่ยคือสอบถามคุณลูกค้าจะสิใส่ของเกียรตินี่ราคาเท่านี้เท่านี้คือมันเทียบกันได้แล้วก็ลูกค้าสามารถเช็คราคา
ครับ เอ่อ
อะไหล่ในท้องตลาดได้
อืม สิซื้อไปให้เพิ่นเปลี่ยนก็ได้
อืม ที่ซื้อมาให้เปลี่ยนก็ได้
บ่มีปัญหาเลยครับอืม
<laughs> บ่มีปัญหา
บ่แม่นว่าเราต้องไปหาอะไรมาให้เองเดะ
แม่นครับ
ไปไปเอาอะไรมาเองก็ได้มักเกรดใด
แต่ส่วนมากลูกค้าก็จบอยู่ที่อู่นั่นแหละ
มันก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังนี่แหล้วก็อะไรเนาะเผลอๆไปซื้อแพงกว่า
แพงกว่าซ้ำ
ของ <laughs> ครับคลิปนี้นะครับชายน้อยรถเกี่ยว เจรัตน์แล้วก็ช่างเด่นนะครับแล้วก็คุณพี่สุรชัยแล้วก็เอื้อยช่องไม้นะครับก็ลาพี่น้องไปก่อนครับ เดี๋ยวพี่น้องครับท่านใดที่สนใจอยากให้ทางอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ เอารถไปซ่อมให้หรืออยากตกแต่งแบบชุดเกี่ยวข้องขยายปากก็ได้หรือหรือเฮ็ดหยังก็ได้เนาะเจ้เนาะที่มันเกี่ยวกับรถเกี่ยวรถไถรถอุปกรณ์การเกษตรนะครับก็ติดต่อมาที่เจรัตน์นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองแล้วก็ผู้ใดอยากปรึกษาเรื่องรถมีปัญหาหยังก็ปรึกษาช่างเด่นได้ที่ครับ
ปรึกษาได้ครับโทรมาได้ครับ
เบอร์หยังก็ช่างเด่น
ศูนย์แปดแปด สามศูนย์สาม หกสี่เจ็ดศูนย์ครับ
ครับ บ่บ่แม่นลูกค้าเราก็โทรมาถามได้บ่มีปัญหา
ก็โทรคุยได้ครับผม
ครับ
ครับ ถ้าบอกได้
ก็